น้ำตกป่าหวายพามาชมคลิปสั้นๆวันนี้นะครับ โอ้โห น้ำเยอะมากเลยครับ แดงเถือกเลยฮะ น้ำป่าแน่นอน ที่เห็นแดงๆนั่นคือน้ำเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่มีใครด้วยนะ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยด้วย แปลกว่ะ ที่ที่เราไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ <laughs> เนี่ยครับ ถ้าไม่มีน้ำป่านี่คิดว่าต้องสวยมากเลยนะ โห เป็นน้ำตกค่อนข้างใหญ่ ใหญ่เลยแหละ มุมนี้ก็สวยอีกมุมครับ ไหนๆก็มาแล้วพาคุณผู้ชมชมกันเลยให้ทั่วเลยนะฮะ นี่เป็นสะพานเล็กๆ ตรงนี้ไปไม่ได้ซะแล้ว เพราะว่า น้ำท่วมตรงนี้ไปละ เดี๋ยวต้องหาวิธีไป อ๋อ มีสะพานเล็กๆด้วยครับ นี่มีสะพานตรงนี้ข้ามไป น้ำก็จะไหลลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงเหวข้างล่างลึกนู้นเลยนะครับ โห น้ำสีแดงน่ากลัวมากเลย ผมอยากพาคุณผู้ชมลงไปดูข้างล่างอะแต่ว่า คือน้ำมันเยอะครับ เป็นน้ำป่าด้วยก็เลยไม่มีชั้นลงได้อะ เดี๋ยวหาวิธีลงก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ คือมันสวยมาก คือมันมีชั้นน้ำตกที่เยอะมากๆเลยครับ มีชั้นน้ำตกเยอะมากๆแต่ว่าน่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าน้ำมันขุ่นนะครับน้ำมันเป็นสีแดงเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับก็เลยทำให้มีน้ำป่าไหลหลากเข้ามาสมทบที่น้ำตกป่าหวายแห่งนี้นะครับ คือสวยอ่ะดูเลย สวยมากครับสวยมาก เดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่างกันครับเพราะว่าเห็นทางเดินลงน่าจะไปถึงชั้นล่างได้ อ้าวทำไมตันแค่นี้ ชื้นมากนะครับแล้วก็ ตะไคร่น้ำขึ้นเขียวมากเลย อ๋อมีถ้ำด้วยใช่ปะ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่น้ำตกน่าจะไหลลงมาได้ครับ โอ้โอ้ อ๋อเป็นทางมาถ้ำไม่ใช่ทางลงน้ำตก ถ้าน้ำลงฝั่งนี้ตรงนี้น่าจะเป็นม่านน้ำตกอย่างสวยเลยนะฮะ ผมว่าคงจะลงไปตรงนู้นไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม คือมันสูงอยู่อ่ะ มันต้องเดินอ้อมไกล วันนี้เรามีอีกโปรแกรมหนึ่ง นะครับต้องพาคุณผู้ชมชมแค่เท่านี้พอแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับกันก่อน บรรยากาศร่มรื่นมากครับ อยู่ไม่ไกลจากอำเภอแม่สอดนะครับ แล้วก็คือเลยมาฝั่งพบพระนิดเดียวเองครับคุณผู้ชม อันนี้ลูกคล้ายๆเสาวรสนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เห็นหลายลูกอยู่ครับ กันตกนะฮะ สวยมากครับ ถือว่าสวยมากเลย เนี่ยเหมือนเสาวรสเลยอ่ะ แต่ไม่น่าจะใช่ โอเค ตัดไปภาพอื่นต่อ หลังจากที่เดินขึ้นมาจากข้างล่างก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันครับคุณผู้ชม โอ้นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ สวยครับ สวยสวยมาก เดี๋ยวหลังหน้าฝนนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะพาคุณผู้ชมมาชมอีกครั้งหนึ่งอยากรู้ว่าน้ำตรงนี้มันจะใสหรือเปล่า แล้วก็ ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ น้ำจะใสไหมแล้วน้ำจะยังเยอะแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาคุณผู้ชมมาชมครับ สำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับ อย่าลืม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งๆจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ สวัสดีครับ